วันนี้วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งสามจุดศูนย์ วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเก๋ากุ๊กกุ๊กครับโอ้ไม่ใช่
เราจะสร้างโลกใหม่กันนะครับ
ใหม่ไม่มีมันจะได้ยินเหรอวะ
ชื่อโลกว่า ต้องมี หำ หำอะไร
อยู่ฮัมเหล็ก
เออ หำเล็ก เล่นในโหมด Survival Seed Seed กูล็อก
สีกูล็อกมีได้แล้ววะ
เริ่มกันเลย นี่เราเกิดที่ไหนอ่ะ โอ้โห เกิดบนยอด
ไอ้นิ่งเว็บ
งานแรกที่ต้องทำคือตัดต้นไม้
ก็มาเป็นปกตินี่
ใช่แล้วเป็ด
แฟบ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 
เออ
แฟบแฟบเอา
เออ
บอกข้างหลัง โอ้ ฝนตกว่ะ ไม่พูดอะไรเลยละนิก
ไม่มีอะไรจะพูด <laughs> ตัดต้นไม้อยู่ สุดยอดไปเลย
ว่ากำลังมีสมาธิกับการตัดต้นไม้อยู่
อุบาท
เราใช้ศาสตร์ในการตัดอย่างอย่างดีครับไม่ต้องใช้พลังจิตเลย
กดรัวๆ
แฟบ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 
อ่ะหมดละ
เสียงนั่งแปลก
นี่ครับคือ skin skin
ประยุทธ์
<laughs> skin ประยุทธ์
ประยุทธ์
นี้เรามี stick แล้วกับไม้ห้าสิบสองอัน
หกหมื่นเก้าแล้ว
เราตัดไม้ไปเผาถ่าน
เป็นเลมิเนชั่น
เอาสติ๊กตัดไม้ครับ
เหลือจะเอามือตัดก็ได้
มือเปล่า
นี่
ไปครับไปเกมที่อินดี้มาก อะไร ฮะ
หายไปไหนกันหมด
พวกอะไรนะ พวกไหนนะ แปลงร่างเหรอ พี่เขาบอกว่าเวลาเราจอดเฉยๆอ่ะเราต้องใส่เกียร์ดิบเลย
ไม่กลัวแฟดออกอ่ะ เดี๋ยวดิบ
เกียร์ดิบเครื่องมันจะได้พังไอ้เกียร์มันได้เครื่องอะไร
เครื่องจะได้พังโอ้โหน้องแม่งเลย
เกียร์มันจะได้พัง
จักรยานบ้านผมมีเครื่องอะ
จักรยานไฟฟ้า
เอาที่มึงสบายใจเลย
จักรยานยนต์
ตอนนี้เราทำอะไรต่อครับ
ไม่มีใครรับมุกน้องเลยรู้เลย
นี่ หาหาของประดับบ้าน
หาของประดับบ้าน
อันนี้รถอันนี้เพื่อนพี่ชื่ออะไร
ไม่รู้ นี่นะครับนิกล็อกเกอร์กำลัง cast เกมหาครับจอม
ฮะอะไรนะ
นิกล็อกเกอร์กำลัง cast เกมครับ
อะไรมัน cast เกมเหรอ
เนี่ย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 
นี่ cast เกมอยู่เหรอ
เออ
ถูกต้อง
ชิบหายแล้วค้าง
เอาชิบหาย
น้องมัน
แย่จริง ไม่ใช้อันนี้เลย Recorder Pro อ่ะมันเปิดกล้องได้ด้วย
กล้อง facecam อ่ะ
เออ มาแล้ว เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยครับ เนื่องจากอยู่ดีเขาค้างเป็นไรไม่รู้
ทำไมพี่คนนี้เขาขี่เฟรมเรทจัง
คอม ไอ้โทรศัพท์มันห่วยแตก
ต้องไปเพิ่มแรม
ห้าร้อยยี่สิบเลย
ไก่ไก่
อมแล้วดูดทุย
โหยังไม่ได้คราฟอะไรเลย แป๊บนึงหาที่สร้างบ้าน
กูรถรถเอเนี่ยรถคันข้างหน้าคือดูเขาผ่านมาหลายสนาม
ของคนเนี้ย
มีอะไรนะ เอ เอส ปตท
ไอ้นี่สปอนเซอร์เยอะ
พี่ถ้าผมขี่เล่นนี่ได้เปล่าพี่
เป็นรถจักรยานที่สปอนเซอร์เยอะ
พี่ผมขี่เล่นแป๊บนะ
ได้เลย ได้เลยเปะ
จะแค่เคมหรือจะคุยเรื่องชีวิตจริงวะเนี่ย
ก็อาจจะมีเสียงหน่อยครับ แคสที่โรงเรียน คิดได้ไงวะเนี่ย
บ้า
ไก่ไก่ไก่
อย่าฆ่าลูกไก่ดิอย่าฆ่าแจ้ลุงพีดิเฮ้ยไม่ใช่
ฮ่าฮ่า แรม
ตายห่า
เยสฆ่าได้ด้วย เนี่ยรอยดิฟ
ซื้อมานานยังพี่คันนี้
ซื้อมาตั้งแต่ป .หก อ่ะ แต่ว่าตอนซื้อมาเป็นของมือสองแล้ว
อ่า
ผ่านมาหลายสนามมาก
นี่มันมือสามแล้วดิ
นี่ทะเบียนผลิตเองใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
หนึ่งห้าอะไรเนี่ยมันคืออะไรพี่
เลขสุ่ม
เข้าสู่บทดราม่านะ
ถ้าเกิดผมขี่สองลงได้ไหมพี่ ถ้าผมเอารถคันนี้ลงไปขี่ข้างล่างนี่ครูก็จะด่า
ไม่รู้อะแต่ไม่กล้าไป
ข้างล่าง
ไม่กล้าลง
รถคันนี้สีม่วงม่วงม่วงเลยชัด
นี่ พี่ฟังดีๆนะปกติเนี่ยขี่จักรยานยกหน้ากันได้ใช่ไหม นี่ผมนี่เท่กว่าขี่ยกหลังได้เว้ยยกล้อหลังโหนี่
มีคนคว่
ใช้เบรกหน้าก็ทำได้แล้ว ใช้เบรกหน้าก็ทำได้แล้ว
อ๋อเออใช่ตะกี้เนี่ย ตะกี้นี่ไง
ำเบรกดังเลย
อันนี้นี่คือสามคันนี้นี่คือผู้ชายขับไปโรงเรียนเหรอ
ใช่
แล้วผู้หญิงขับเหรอ
มี เรามีไอเอิร์ธแล้วก็น้องพงษ์ น้องพี่พงษ์
พูดถึงจักรยานก็เพลงนี้เลยแม่ง
โอ้โหมาเป็นไปฟอร์แดด
พี่เกียร์มือขวานี่มันคือ ใช่ไหม
อ่าเบรกหลังเอ้ยเออ
เดี๋ยวแม่ผู้ชมจะงงนะฮะเรามา cast เกมหรือว่ามาคุยจักรยานนะ
เยี่ยมไปเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะรู้เรื่องอะไรนะรู้เรื่อง
มีมีสาระ
ตัว
มีสาระแทรกไปด้วย
สาระระหว่างเกมฮะ มึงมันไม่เกี่ยวกับเกมเลยสัส
แล้วเราก็ยังหาที่สร้างบ้านไม่เจอ <laughs> นี่ไง แหลมพงเทพ
ภูมิเทพโอ้
ตัดสายไปแล้วเออ ตรงนี้แหละเราจะทำบ้านแบบอินดี้ นี่เอาโต๊ะคราฟไว้บนยอด แล้วก็ครับ นี่
กูจะเปิดเพลงประกอบไม่ไหวครับเป็นเพลงนี้เนี่ยนะ
แล้วถ้าเกิดกำปุ๊บเนี่ยมันหยุดเลยใช่ไหม
เออมันเป็นดิฟเบรกเอ้ยไม่ใช่อะไรวะเขาเออ
เป็นดิสเหรอไม่ใช่สิยางดีนะ แล้วผมดิสเบรกทำไม่ได้แบบนี้เลย
<laughs>
โอ้โอ้
เออรันอาไว้ทำเที่ยวไปวันๆแล้วเลย
ฮะ
เที่ยวไปวันๆ
ทำไม
เที่ยวไปวันๆกันลัน
ทำไมอยากให้ทำอีก
เราจะมาตัดหินกันก่อนนะครับ
เอาข้าวสปอนเซอร์มา จักรยานพี่เขามานั่งขี่ฟังเพลง
เปิดเพลงโชว์เลย
เป็นหมื่นมีเจ็ดหมื่นก็ได้แล้ว
ยกล้อโอ้ยพอเลย
ไว้รอแต่งตัวอยู่ครับ
รอแต่ง
ไป
ปากเอาเย็น
เก๋าลุย
ให้ไปเป็นเพื่อนไหม
เขามีคนนายครู มันมีคนในห้องนายครู
น่ะ
โชว์รูมโคโชว์รูมโชว์รูมพวกมือโปรพวกปั่นพวก biker
พี่ พี่คันนี้ผมขอนะ
ต้องเรียน
<laughs>
เฮ้ยกูคันนี้ปั่นลงบันไดได้เปล่า
ปั่นได้ก็ดีดิ
อันนี้ของพง
ของใครของ
อันนู้นของนาย
ของนพนัท
อันนั้นของเรา ปั้นมาโรงเรียนกลัวหาย
ยกขึ้นมานี่เลย คือวันหลังจะให้ขี่จักรยานมาโรงเรียนแล้วให้พวกนี้ยกขึ้นไปไว้ห้องครัว อยากปั่นมาโรงเรียนแต่กลัวเด็กเล่นเสียดาย
รถเยอะ ประจวบรถเยอะมาก
ใครจะยกให้ครู ยกขึ้นยกลงตายเป็นภาระเด็ก
ภาระเด็กเด็กเวร
มันชี่
เด็กเวร แอบ เอามาหลายวันแล้วไม่ใช่เหรอ
วันนี้วันเดียว
ต้องเต้นเพลงนี้ป่ะทำจักรยาน
บ่ายโมง
พี่ควีนเป็นซานต้า
เป็นไม่ใช่ซันต้านะซันตี้ ซันตี้ ย้อนเวลา
ไม่ใช่น่ารักชิบหายนะ
แพ้ยังไม่เสร็จอีกเลย
มันต้อง ถึงกลางคืนก่อนแล้วถึงจะหยุดแคสนะครับ ตอนนี้เราหาหินมาได้แล้ว
ลำลึก
พี่ตอนนี้พี่จูนอะไร
นะครับ
มันจูนไม่ได้
ผมเป็นตัวก่อกวนสำหรับการแคสเกมนี้นะฮะ
นี่
มาเยี่ยมไปเลย
<laughs> แนะนำเลยตัวก่อกวน
แล้วนี่มาแคสอะไรที่นี่เนี่ยพี่มันใช่ที่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ด้วยความอินดี้
โอ้ย
ด้วยความอินดี้ของนิกล็อกเกอร์ฮะ
พี่แม่งสุดยอดเลย แม่งเอาไฟฉายตำรวจมาใช้เป็นไฟจักรยาน
ส่งคลิปลงบัตติแลนด์เลยไหมนิก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะวางไงวะเนี่ย
เพิ่งรู้ว่าบริษัท เอช พี เขาทำจักรยานมาก่อนทำคอมพิวเตอร์เนี่ย
ไม่เป็นไร เราจะวางตรงนี้
เออ อยากได้คันนี้กลับบ้านพี่ขายเท่าไหร่
นี่
พันเดียว
โอ้มี เอ็ม เอส ไอ ด้วยสปอนเซอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
สปอนเซอร์ตั้งเอช
สปอนเซอร์กันตั้งเยอะนะแมคโดนัลด์
พีน้องโน
เอช พี โนเกีย
อ่ะนี่แหละจอเลือดนี่แหละเท่เนี่ยฮิปเตอร์
พีทีที
ง่ายๆเลยไปงานวัดแล้วก็ไปหาซื้อสติกเกอร์
อ๋อไอ้ร้านแบบเป็นร้านแบบรถซาเล้งใช่ไหมที่แบบติดกันเต็มคันเลย
ไม่ต้องหาซื้อหรอกมึงหาไอ้ เอช พี ได้จากกล่องขายคอมพิวเตอร์
ชิบหายแล้วกลางคืนยังไม่มีบ้านอยู่
นี่พี่ เดี๋ยวถ้าเกิดผมจะทำอย่างนี้นะเดี๋ยวผมไปลอกไอ้สติกเกอร์ไอ้เนี่ยเอซุสอะ
เกี่ยวอะไรกลางคืนอ๋อดูว่ากลางคืนในชีวิตจริงมาทอ
อ๋อสติกเกอร์การ์ดจอเอามาแปะเอา
NVIDIA NVIDIA
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นละหล่นหล่น
พี่ปลาเก่าพี่ปลาเก่าไม่อายหรอก พี่โดนล้ออ่ะ
มึงไม่พามามึงไม่พามาเมียน้อง
นี่นี่พี่ที่จอดจักรยานของญี่ปุ่นที่จะจอดตรงไหน เข้าซอกไว้
เข้าซองเข้าซอง
ซอกไว้ซอกซอก
ซอง แล้วชุดซาตากูไปไหนเนี่ย
นี่ที่หลังคือไอทีมาผมด่าแน่
ทำไมเราตัดของแล้วของมันไม่หายวะ
เฮ้ยนี่คุณนึกออกแล้วเพลงนี้เพลงไอ้นี่ intro
<laughs>
บาสบาสเพลง intro โซเวฟมาร์
นี่ได้อุปกรณ์สร้างบ้านแล้ว
น่ะ
นี่
ทราย
ไอ้ไฟดับ ไม่ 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 ไม่ไม่ไม่
ครับถ่านเราไม่ใช่เหรอ
ไม่ อ้าว ครับได้อันเดียว นี่ต้องหลายหลายอันหน่อย นี่
สวัสดีครับผมรันอาตอนนี้เราก็
แขกรับเชิญท่านใหม่อะ
นี่ได้ที่สร้างบ้านแล้ว
และตอนนี้เราก็อยู่กับช่วง
นิกล็อกเกอร์ปะทะลันอา
นี่
มันเป็นช่วงตรงไหนวะ
<laughs>
สวัสดีครับนี่คือรันอาตอนนี้เราอยู่กับ Minecraft YouTuber Survival
ต้องเล่น multiplayer เว้ย
ตอนนี้เราอยู่กับ
นี่
YouTuber Survival นะครับผม
ต้องเล่น Minecraft ไป multiplayer
คนที่เล่น Minecraft บนคอมอะถ้าเกิดแบบอยู่ในโรงเรียนนี้ด้วยแล้วแบบเป็น
ว่างๆก็
caster ด้วยนั้นดีมากเลย
<laughs> ใช่
ผมจะเอามาทรมาน ถ้าคนที่เคยดูจะรู้ ช่วงนี้ยิ่งสายโหดอยู่ แกล้งคนอื่นเขาไปทั่ว เดี๋ยวสักวันน่าจะโดนแกล้งมั่ง
<laughs>
นี่จะแกล้งรอบสองอะเนี่ย
พี่ผมเล่นด้วยได้ป่ะครับ
ได้แล้วแล้วแล้ว
ไม่มีเกมนั้นเอ้ย
เก่า
ไม่เป็นไร
เก่าไปเน็ตดิ
ไม่มี
ไม่ผมจะฟังเพลง
เก่า
ไอ้
ผมจะทุบลำโพงทิ้งเลยลำโพงใคร
<laughs>
อืม
เราอะไรไม่รู้โอ้ไอเราก็นึกว่าลำโพงโบ๊ทโอ้โหของจริง จักรยานพัง
จีนแดงแท้
ไม่มีทุนซื้อจากอเมริกัน
ซื้อจากคนชื่อเมย์ใช่ไหม
มีโอง
อะเมย์ พี่บอกว่าคนจะอะเมย์ ฮะอะไรนะเอ้าอะไรหัวใจแล้วมันอันดาเลย <laughs> พี่พี่ cast เกมทำไมพี่อ่าเขาเรียกอะไรนะ dead air นานจังอะพี่
นะ
ไม่พูดหน่อยเหรอ
เออว่ะ
เดทแอร์
ไม่มีอะไรพูด
ไหนลองเล่าเรื่องว่าแบบการบ้านอะไรอย่างงี้พี่
ตัดต่อก็ได้ดิ
เออช่วงนี้ครับการบ้านเยอะชิบหาย
และแทนที่พี่พี่จะเก็บทรายเยอะๆแล้วไปทำเป็น sandstone สร้างบ้านดีกว่าไหม นี่พี่ขุดทีเดียวก็ทับหัวเลี่ยมแล้ว
สร้างแบบง่ายๆอ่าชีต สายหมดชิบหายแล้ว
โปรโมทพี่เอกแบบ
ไอ้นี่พี่ง่ายๆพี่
สายหมด
ออกออกจาก world อะแล้วไปเปลี่ยนเป็นครีเอทีฟ
<laughs> ง่ายมาก
ง่ายมาก
ไม่เอา
ง่ายที่สุดเลย เวลาอัดนี่คือไอ้ตรงมุมจอจะขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอพี่
ใช่
โอ้ดีนะ
อืม
เอาค้าง
อ้าวเฮ้ย
ซีพียูวิ่งไม่ทัน
ตัดของไม่ไปอ้าวชิบหายละ
บัก บัก
บอกได้เลยว่า
บักศพ
บัก
บักศพบักศพ
บัตรศพ
โอ้โหคนจะขี่เสือหมอบกันอย่างนี้นี่ก็ควรใช้ยางฟันนะ ทำไมเขาไม่ใช้ยางตัน
ต้องเจอเพลงนี้
รู้ไหม เพราะว่าคุณตันไม่ได้ทำยางขาย
<laughs> อย่างตัน
ยางตัน
น้องเตียงน้องเตียงน้อง
โอเคโอเคไหมพี่
อ้าว
ไม่โอไม่โอ
อืมเพราะว่ามัน N ใช่ไหมไม่ O M N O P Q R S T V W X Y Z
พี่แซดเลย
เออ
อืมมาซะครบเลย
เออ นี่พี่ต้องขอบคุณผมเลยเนี่ยเดี๋ยวคลิปพี่เงียบ มานั่งคุย
<laughs> ใช่
เชื่อผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาเอาไปตัดอ่ะเดี๋ยวพี่ตัดเสียงผมทิ้งเลี่ยมหมดเลย
ไม่
ถูกต้อง
มาเราไม่มีโปรแกรมอัด
แล้วคิดถึงน้องแน่นอน
ไม่ไม่มีโปรแกรมตัด
แล้วคือแล้วพี่เวลาลง YouTube ลงยังไง
อาจจะลงสดบางทีนะ
เอาวีเบเกอร์อย่างง่ายไปก่อนก็ได้สำหรับมือสมัครเล่น
อะไรนะ Video Maker อะ ถ้าพี่ใช้ซัมซุงอ่ะมันจะมีอะไรนะโปรแกรมตัดต่อวิดีโออ่ะที่มันให้ตัดได้ไม่เกินสี่นาทีครึ่ง
<laughs> อ๋อ
ตัดให้น้องตัดได้ไม่เกินศูนย์จุดหนึ่งวินาที
ฮะ
ตัดได้ไม่เกินศูนย์จุดหนึ่งวินาที
เฮ้ย
เยี่ยมมาก
เฮ้ยลืมย่างไก่
ศักดิ์สิทธิ์มากวิดีโอนี้ย่อวิดีโอหนึ่งชั่วโมงเหลือแค่สองนาทีได้
ทรายหมดอีกแล้วจังหวะนี้
ผมเป็นคนเลี้ยงไก่แล้วก็ชอบกินไก่
สายหมด ไก่ย่อง
แม่ใครหรือเปล่า ตัวนี้ถ้าเกิดตัดให้ขาดจะเกิดอะไรขึ้นพี่
ทำใจ
ทำใจ
ยังไม่ได้ถามว่าทำยังไง ถามว่ามันจะเป็นอะไร
ก็ปั่นไม่ได้ไง
อืมมันทำไมมันจะปั่นไม่ได้อะพี่เคยดูไอ้นี่ป่ะรายการ Build It Blend อะ
อาสายอะไรอ่ะ
เอาอะไรก็ได้เอาไปใส่ในเครื่องปั่นอะ แล้วพังหมดเลยอะแม้แต่เพชรอะออกมาเป็นเป็นผงเลยอะ
แล้วใครเป็นคนให้ไปใส่ ว่า
ไอ้นี่พี่ลองหาใน YouTube Build It Blend อะ
ผมพี่แกแม่งรวย
เขาทำรายการมาห้าปีแล้วมั้งใน YouTube อะ
รวยแล้วไม่ลงทุนปั่น
อาทิตย์ละอย่างอาทิตย์ละชิ้นอาทิตย์ละชิ้น โอ้รายการสวยมากพี่
อันนี้ยาว
แล้วเขาเอาตังค์มาจากไหนวะ
แล้วพอเตอร์น้องมี
นู่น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 
เฮ้ยจะดูลำโพง
นู่นนู่นนู่น
ตอนนี้ครับบ้าน
กดอันนี้นะ
เหลือแค่ประตูก็เสร็จแล้ว
เอ้ยนี่มันคือไฟอะไรอะพี่
ไฟบลูทูธไงบอกกำลังเชื่อมอยู่
อ๋อนึกว่าไฟแบบแหกแหกอะไรเงี้ย
อ้าว ประตูครับมาสามอันเลยเหรอเพิ่งรู้นะ เราต้องทำกับดัก
อ้าวแล้วทำไมตะกี้มันไม่กระพริบแล้วนี่ก็กระพริบ
ถ้าเปิดอยู่มันจะกระพริบ
อ่ะ
เปิดเพลงอยู่จะกระพริบเนี่ย
นี่
นี่นี่เล่นพัง
พัง
อ้าวหมด
ฮัลโหล <laughs>
อัดหู
เฮ้ย
โทรศัพท์อัดหู
แล้วเราจะปิดประตูไงวะเนี่ย <laughs> สามวัน
โอ้ยพี่ มันมีวิธีวางที่อินดี้กว่านั้นพี่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมสอนให้ฟัง
ยังไง
หนึ่งบล็อกวางได้สองสองประตูสองบานในทีเดียวพี่
ฮะ
จริง
ยังไง
อ๋อนั่งในนี้ใช่ไหม
ๆเออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำคลิปสอนดีกว่าเผื่อผมจะได้วิวบ้าง
<laughs> ดีเลยจะได้ไปดู
พี่มีเพลงไอ้นี่ป่ะดักกอนฟอร์สป่ะ
ไม่มีอ่ะ
เออ
มีเน็ตป่ะ
อืม
อยากฟังอ่ะ
พี่เข้าเน็ตไม่ค่อยได้ ไม่มีโปร
ตอนนี้ครับ
ยังไม่สี่โมงเลย
จักรยานหนีเลยเนี่ยโอน
ได้ยินเสียงหมูตะโกนหิวข้าวนะฮะ
พี่ หิวข้าวใช่ป่ะ อ่า
รู้สึกว่ามันจะบั๊กอย่างแรงนะครับ สงสัยต้องไปอัพใหม่
สงสัยต้องอัดไอ้นาเข้าไปฮะ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่พาพี่เขาไปสวัสดิการให้หน่อยดิ
นะ
ต้องเลยแคสแล้วล่ะมั้งเนี่ย
คงต้องปล่อยเขาไป <laughs> ความหิวไม่เคยห้ามใครได้
พระพุทธเจ้าห้ามได้
นี่ครับ เราได้บ้านแล้วนะครับ อ้าว แล้วทำไมเราเข้าไม่ได้
ในบ้านมึงวะโอ้โห
นี่ หลังคาไม่ต้องมีอยู่แบบง่ายๆ
อุบาท
เราต้องดำเนินตาม
แล้วแม่งมึงมึงไม่กันหาเลยเลยเลย
เราเศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียงเกินไอ้เหี้ย
เราจะจบ part นี้ไปก่อนครับ เพราะว่ามันเยอะเกินนะ เดี๋ยวอัพช้า ครับคลิปนี้ก็สวัสดี เอ้ยสวีดัสสวัสดี
ผู้ชายเขาลงไปดีไซน์กันหมดแล้ว
ปุ้ม